สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับเสือซ่าพาตะลอนนะครับ วันนี้นะครับผม เรามาอยู่กันที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เรามาใส่มันแกวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะได้ขึ้นกี่โมงได้ไปกี่ตันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่นะทางออกไปพระพุทธบาทนะครับผมสระบุรีนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ ไป บ้านที่ขึ้นมันกันนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้ออกกันกี่โมงนะครับ เมื่อคืนผมก็นอนอยู่ตลาดไทยนะครับผมรองานผลไม้แต่ ไม่มีนะครับ ก็เลยวันนี้ได้เป็นมันแก้วแทนนะครับผม เพิ่งได้ใส่ครั้งแรกนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ครั้งแรกนะเพิ่งได้ใส่มันแก้วนะครับ เรื่องไม่สูงไม่สูงแน่นอนครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะกี่ตันนะครับ เพราะว่าเขาจะเทนะครับผมเขา เขาไม่ได้ใส่ถุงนะครับ เดี๋ยวไงเรามาดูกันว่า วันนี้นะครับผมเราจะได้กลับบ้านเร็วไหมนะครับผมหลังจากที่ค้างกันมา หนึ่งคืนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ระวังระวังโควิดด้วย ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็รอเข้ามาขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะใช่อยู่ที่กระบะคันนั้นไหมนะครับ ที่กระบะคันนั้นก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช่ของเราไหมนะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งมาถึงนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเราจะได้ขึ้นกี่โมงนะครับ น่าจะรอบบ่ายนะครับผม บรรยากาศดีครับลมครับ หนาวมากเลยครับตอนนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ เป็นวิวภูเขา นี่ก็เป็นร่มมะขามนะครับผม เย็นสบายนะครับ เดี๋ยวเรามารอขึ้นกันนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าเราจะได้ขึ้นกัน กี่โมงนะครับ แต่เห็นพี่ๆเขาว่ารอบบ่ายนะครับผม เดี๋ยวไงแล้วเราค่อยมาเจอกันตอนขึ้นนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตนะครับ พักผ่อนก่อนนะครับผม ยังไงแล้วเราไปเจอกันที่ขึ้นเลยนะครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังล้างใส่ตะกร้านะครับล้างจากรถอีกคันหนึ่งแล้วก็มาใส่รถผมนะครับ ก็ล้างนะครับทีละตะกร้านะครับล้างเอาเศษดินออกนะครับผม เพื่อที่จะให้มัน มีสีขาวที่น่ารับประทานนะครับ เดี๋ยวเรามารอเขาล้างก่อนนะครับผม
ได้บ้านอ่ะ
ชวบ เผลอแป๊บเดียวนะครับผมตอนนี้นะครับ สีคิ้วแล้วนะครับผม ตอนนี้ถึงเราถึงสีคิ้วแล้วนะครับ วันนี้ก็ดวงดีหน่อยนะครับออกค่ำนะครับแต่รถไม่ติดนะครับผม ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ออกค่ำแต่รถเราไม่ติดนะครับวันนี้ โอ้ย คุณจะออกมาทำไมคุณไม่รีบล่ะครับ โอ้ รถเยอะหน่อยนะครับวันนี้ รถไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้ถือว่าดวงดีไปนะครับ ถ้าออกค่ำแล้วรถเยอะก็ หนักหน่อยนะครับ โอ้ ถ้าเจอรถยาวๆแบบนี้ก็หมดเหมือนกันนะครับเรา รถบรรทุก <laughs> ยาวไปครับยาวไป ไปทางเมืองดอกบัวครับผม กับน้ำหนักสี่ตันสองนะครับมันแก้วครับมันแก้ว คนอุบลต้องได้กินมันนะครับ อย่าไปอย่าไป เหลืออีกสามร้อยกว่าโลนะครับผม อากาศแถวตกมาฝั่งอีสานก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ อากาศเย็นนะครับ อากาศฝั่งอีสานเย็นมากเลยครับ ยังไงแล้วเราออกเดินทางกันยาวต่อไปนะครับ ยาวไปยาวไป
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ ตลาดเจริญศรีวารินเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็มาถึงเมื่อคืนประมาณ ตีหนึ่งครึ่งนะครับ เราก็รอนะครับผม เพิ่งได้ลงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่นี่ครับ เราถอยเข้ามาทาง หลังแผงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะถอยเข้าซองตรงไหนนี่ครับ แคบๆหน่อยนะครับผม เรากำลังลงกันนะครับ ก็น่าจะอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับผม ก็เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับ อากาศที่นี่ก็จะเย็นๆหน่อยนะครับผม เขาก็ลงมาได้ประมาณชั่วโมงแล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็ ลงไปด้วยขายของไปด้วยนะครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับ คนลงแค่สองคนนะครับ นี่ครับ เขาก็จะลงมานะครับ กองไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาใส่ถุงสิบโลไว้ให้แม่ค้านะครับ ที่มารับต่อนะครับผม ตอนนี้เขาก็กำลังลงกันนะครับ แผงเขาก็จะขายผลไม้หลายอย่างด้วยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศยามเช้านะครับผม ของตลาดก็จะวุ่นๆหน่อยนะครับ ของเป็นรถลงมาก็เหมือนนิดเดียวนะครับ เหมือนไม่เยอะนะครับ เขาก็จะใส่ถุงใส่อะไรไว้ด้วยนะครับ ถุงสิบโลนะครับ
ครับผมตอนนี้เราก็ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เวลากลับบ้านไปพักผ่อนกันนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับคลิป อาจจะไม่ค่อยมีสาระเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ แต่ก็เพื่อที่จะมาแชร์นะครับผม ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า งานที่ผมทำนะครับไลฟ์สไตล์ของผมเป็นยังไงนะครับผมชีวิตประจำวันของผมนะครับ ก็ไม่ได้เจาะจงอะไรมากมายนะครับ ก็แค่เป็นชีวิตประจำวันนะครับ ว่าผมทำงานอะไรบ้างนะครับผม ยังไงแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมก็ รักษาระยะห่างด้วยนะครับ ก็
โควิดนะครับผม ถ้าอยู่บ้านได้ก็พยายามอยู่บ้านนะครับผม หลีกเลี่ยงการพบปะคนเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าการออกที่ไปหาคนเยอะก็ อันตรายหน่อยเหมือนพวกผมที่วิ่งรถนะครับก็เสี่ยงหน่อยนะครับ เสี่ยงบนถนนแล้วก็ยังจะมาเสี่ยงโรคโควิดนะครับผมว่ารถอย่างพวกผมต้องไปตามตลาดเรื่อยๆนะครับ ก็ ต้องระมัดระวังกันให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ยังไงแล้วก็นะครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ยังไงแล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ